สวัสดีครับ วันนี้ร้านโก้มอเตอร์ไซค์ พามาชม Yamaha R-1 นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นี้สีเหลืองสวยสดใสครับ เป็นตัว Limited นะครับ ของปี สองพันสิบเจ็ด ของ Yamaha R-1 เลยนะครับ ตัวนี้ สีนี้ มีไม่กี่คันนะครับ ในประเทศไทยครับ รถสวยสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ไม่มีล้มครับผม ของแต่งมี พอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ อันนี้คือท่อ Arrow นะครับ ท่อ Arrow เป็น full ไทเทเนียมนะครับ อันนี้ full ไทเทเนียมเลย ท่อใบนี้ก็แสนกว่าบาทนะครับ ท่อนี้มูลค่าแสนกว่าบาท ครับ แล้วก็ เกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงก็สายถัก สายถักนี้ได้มาหน้าหลังเลยนะครับ อ่าอันนี้สายถักด้านหน้านะครับ แล้วก็มีกันล้มกลางครับ การ์ดแฮนด์ ได้ปั๊มอ่าโลโก้แดงครับ โลโก้แดง ได้ยางสายฟ้าครับหน้าหลังเลยนะครับ ยางยังใหม่ๆเลยนะครับ รถไม่เคยล้มนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่า ไมล์เท่าไหร่กันแล้ว อันนี้เป็นตัวฉลอง หกสิบ ปีของ Yamaha นะครับ สีเหลืองนะครับ ตายังติดอยู่เลยครับ รถเดิมๆครับ ใช้งานน้อยครับ วิ่งเพียง สามพันสามร้อย โลนะครับคันนี้ใช้งานมาเพียง สามพันสามร้อย โลครับ ไม่มีที่ตินะครับ สวยทุกจุดครับ ใหม่ทุกจุด เนี้ยทุกจุดก็ว่าได้ครับ อ๋อ คันนี้มี มีไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวแต่งมาด้วยนะครับ อ่า ยางเหลือเยอะครับ สายฟ้า ถ้าใครเป็นแฟน Yamaha R-1 ตัวนี้ต้องซื้อเก็บได้เลยนะครับ ตัวสะสมได้เลยครับ เป็นตัว limited นะครับ มีไม่กี่คันนะครับในประเทศไทย ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นสปอร์ตตัวพันที่แรง มากอีกคันหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ ท่านใดสนใจทักเข้ามาถามครับ ได้สอบถามรายละเอียดการ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถือว่าถ้าซื้อสดนี่ลดได้นะครับ ราคาเราตั้งไว้ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าซื้อสดลดได้นะครับ สนใจทักเข้ามาถามได้เลยครับ ส่วนรายละเอียดการ ผ่อนนะครับ หรือว่าดาวเท่าไหร่นะครับ ให้ให้โทรสอบถามนะครับ ตัวนี้รบกวนลูกค้าให้โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ เราจะมีทีมงานอคอยรับโทรศัพท์และตอบปัญหาลูกค้าทุกอย่างนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับ ใครสนใจโทรสอบถามเข้ามาได้ครับ สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ อ่า ครับ ร้านโก้มอเตอร์ไซค์อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ร้านเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับ มีทุกรูปแบบนะครับ บริการเงินสดเงินผ่อนนะครับ เงินสดเงินผ่อนนะครับ มีหมดนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งไปถึง บ้านนะครับอ่าแล้วก็เรารับซื้อรถ บิ๊กไบค์มือสองทั่วประเทศนะครับ สนใจจะขายก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะขายหรืออยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนเทิร์นรถอย่างเงี้ยครับ เข้ามาคุยกันได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านโก้มอเตอร์ไซค์ขอบคุณมากครับ